ขอบใจคุณทหารทุกหน่วยทุกกอง ที่ร่วมกันสร้างชื่อเสียงให้เป็นเกียรติต่อกัวแซวุนกี ยามนี้กูนำความขึ้นกราบทูลต่อพ่ออยู่หัวตะเบงชเวตี พระองค์ทรงชื่นชมสมนัต ในการมีชัยชนะเหนืออโยธยา และประกาศสำคัญ สิ่งที่เป็นประจักษ์พยาน นั่นก็คือมังสีทองพนายกองปีกขวา มังสีทอง ท่านอยู่กับข้า มีความทุกข์ใจอะไรบ้างหรือเปล่าท่านบอกข้าได้นะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ข้ามังสีทองจงรักภักดีต่อท่านแม่ทัพมาโดยตลอด แต่ก็มีหนึ่งใจ ที่นึกถึงพวกคนชาวไทย แผ่นดินที่ฟังสายลมและสายเลือดด้วยข้า หากมาดแม้ท่านนายทัพคิดเมตตาข้าสักครั้ง
เจ้าอยากจะขออะไรข้า ข้าเปิดโอกาสให้เจ้าขอเข้ามาได้หนึ่งอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนที่เจ้าจงรักภักดีต่อชาวตองอู
แม้แต่ชีวิตข้าพเจ้าจะตาย เมื่อยามถึงเวลานี้ ก็ไม่คิดจะร้องขอด้วยชีวิต แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ขอเพียงสักครั้ง
เจ้าต้องการอะไร
ให้ข้ามังสีทอง ได้ย้อนรอยถอยหลัง กลับสู่อโยธยาได้ไหมท่าน
นายท่านคิดดีๆ คนไทยสายเลือด มันก็คือคนไทย การขอครั้งนี้คิดให้ดีเถิดท่าน
แต่ข้าเป็นนายทัพ เมื่อข้าเปิดโอกาสให้มังสีทองได้ขอ เมื่อเจ้ากล้าขอ ข้าก็กล้าให้
นายท่าน
ข้าอนุญาต ให้เจ้ากลับไปเยี่ยมเยียนแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาได้ แต่ มังโปมังจาปโรมังระ ติดหน้าตามหลังมังสีทองไปด้วย ถ้าหากแม้น มึงได้ยินเสียงอนัสัญญาณ ให้กลับมาที่กองค่ายกัวแสวุนกีแต่ถ้ามันไม่ยอมกลับมา ไอ้มังสีทองอยู่ตรงไหน มีคนไทยมากเท่าไหร่มึงฆ่าให้หมดทุกคน
เออ ดีใจนัก เอ ยเป็นหนักหนา เออ เกียรติเมืองไทย
แสนดีใจที่ได้กลับสู่อโยธยา
เล่นจับตามองไว้ให้ดีได้
ดีใจนะ เอ ยเป็นหนักหนา เออ มังสีทอง
เชิญท่านเถอะ แต่ถึงเวลาแล้ว ต้องรีบกลับมา เชิญ จับตามองไว้
เดินทางเพนำพาให้มังสีทองได้ประสบพบขบวนนี้
พวกพม่า
แม่
ระวังตัวกันด้วยนะลูก
ไม่ต้องกลัวนะแม่ เดี๋ยวฉันจะคุยเรื่องนี้เอง เออ คุณลุงครับ
หากว่าแม้พวกท่านไม่รังเกียจ ข้ามังสีทอง ถึงแม้จะเป็นชาวพม่ารามัน ถ้าอยากจะขอสักครั้ง ให้ข้าได้ร่วมบุญได้หรือไม่
ท่านพนายกองมังสีทอง ท่านเป็นชาติพม่า ข้าไม่รู้เจตนาของท่านอันแท้จริง ว่าเหตุใดท่านอยากจะร่วมบุญ แต่ทำไมรูปร่างหน้าตาท่าน ถึงละไม้คล้ายคนที่เรารู้จักมาก่อน แต่ก็เอาเถอะจ้ะ หากอยากจะร่วมบุญ ฉันขอถามลูกชายก่อนว่าเขาจะเต็มใจให้ร่วมบุญด้วยหรือเปล่า
แม่ ไม่ต้องกลัวนะแม่
ไปฟัง
ลุงคนนี้เขาคงจะเป็นคนดี ถ้าขาดเขาไม่ใช่คนดีเขาคงไม่อยากที่จะร่วมบุญด้วย เดี๋ยวฉันจะคุยเองนะแม่ เออ คุณลุงครับ ถึงแม้ว่าลุงจะไม่ใช่คนประเทศไทย เป็นคนแผ่นดินไทย ลุงคงจะเป็นคนพม่า แต่ผมดูลักษณะของลุงแล้ว คงไม่ใช่คนจิตใจร้ายอะไร ถ้าลุงอยากร่วมบุญด้วย ผมบรรทงคนนี้ จะให้ลุง ร่วมสะพายบาตรด้วยครับ
จริงเหรอหลาน
จริงครับ
แสนดีใจที่จะได้ร่วมบุญ กับพ่อนาค
เมื่อยาม ที่ห่างหันเห ได้ฟัง ว่าเอสัง
ไม่ต้องกลัวนะแม่
เราดีใจ เสียจัง กับสิ่งที่ระวังตั้งไว้ ขอร่วมบุญบ้างสร้างตบะเตรียมตัวขึ้นสะพายบาท
นี่คือเสียงอันตรสัญญาณ รีบกลับด่านเถิด ไม่อย่างนั้น
เอาสัญญาณดังขึ้นครับท่านผู้ชม
พวกนี้ตาย
ข้าขอร่วมบุญสักครั้งไม่ได้หรือ
ถึงเวลาแล้ว อยากให้พวกนี้ตายหรือ
น้อยวาสนา ช่างน่าอนาถ คงหมดโอกาส ชิดไกล คงหมดหนทางได้สร้าง คุณ ไม่ได้รวมบุญ ชาวไทย
ท่านพนายก
ไม่เป็นไรนะลุงขอโทษ
รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ร่วมบุญแต่เพื่อความปลอดภัยของคนไทยจึงได้ย้อนหลังกลับเข้าสู่กองค่าย
ไม่เป็นไรลูก
อะไรแม่
เขาไม่ร่วมบุญก็ไม่เป็นไรเราก็บวชกันได้ไปเถอะลูกไป
ไป
ก่อนที่จะเสียเลิกยามไปลูกไป
ทำพิธีต่อนะแม่
ตั้งใจนะพี่ทอง พวกเรา
พากันแห่นาค ไปที่อารามหลวงเพื่อบรรพชาท่านผู้ชมที่เคารพ
แม่ แม่ดีใจไหมที่วันนี้ทองจะบวชให้แม่นะ
เออแม่นะก็ดีใจลูกแม่เนี่ย จะได้ห่มผ้าเหลืองเอ๊ะไอ้เจ้าอ้นมันรับปากแม่เอาไว้
แต่แม่
ว่ามันจะหาหมอคงหมอขวัญ แม่ก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ว่าหมอขวัญน่ะไปอยู่ตรงไหนกันบ้างมันไปไหนของมันวะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิป้าเดี๋ยวมันจะเลยเลิกเลยยามเอา
เออแล้ว
เอ๊ะ
คงเป็น คือต้องมานาน พบคนคนนักเลง บักเห็ดก็เป็นคนเก่งเพชรเต็งลักกีดกัน
แม่หมอมาแล้วนะ
มาพบคนลาได้มัวมอง เพื่อนเขาชวนขึ้นรง เราก็ต้องทำตาม ต้องเตือนศักดิ์ศรี ก็ ดีกันงาม แต่น้องไม่เคยมองข้าม ทุกยามข้างข่าวเรื่องลือ ก็ วัยรุ่น เอาผลบุญมา บวชตอนนี้ก็ดีมากบวชเราท่อง หนังสือ บวชเพื่อบวชทอง ว่าจิโก รับมือบางเหียบก็เป็นคนดื้อก็คือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นะจะโก ลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อใด ก็ ต้องได้แฟนดี โถ่ไอ้เหี้ยคอจะแตก ฮะ มึงตดปะเนี่ย โอ้ยไม่เกิดสวัสดีครับดีด้วยนะครับวันนี้มาทำขวัญนะครับบ้านของคุณแม่ศรีไพร นะฮะรู้จักไหมตรงไหนบ้านแม่ศรีไพร นะ ถึงแล้วเขาบอกอยู่ที่งานวัดที่นี่แหละ เออไอ้นะแม่เขาเพิ่งรู้เป็นหมอขวัญแล้วเนี่ย แม่ก็บอกอ๋อหมอขวัญเขาเห็นกูเป็นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ เอออ่ะอ่ะบ้านที่ทำขวัญอยู่ตรงไหนฮะ
เออบ้านนี้จ้าบ้านนี้ไอ้
ที่ไปบวชนาค ครับ
สวัสดีครับ
พวกหนูหนูไปไปดูซิหมอคงหมอขวัญมาแล้วลูกไป
อ่าต้อนรับหมอสักนิดนึงนะฮะ
อ๋อ นี่หมอน้ำขวัญเหรอจ๊ะ
ครับผมผม
เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะ
ทศพลหิมพานต์ครับ
อ๋อทศพานเห็นมะพลเหรอ
พลหิมพานต์คนเออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ติดต่อหมอไว้
จ้า
ใช่ใช่ใช่บวชบวชนาคธงใช่ไหมฮะ
ใช่จ้าหลังนี้เลยจ้ะ
อ๋อ หลังนี้แหละครับ
จ้า
เออเออเอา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 มา
เชิญจ้ะพี่เชิญจ้ะ
เออเออ ไอ้เหี้ยตัวอย่างกับควายให้อุ้ม